จ้าใหญ่สองสองอเลยสองก้อนแบบใหญ่เดี๋ยวถ่ายรูปไให้ดูนะพี่พิมเดี๋ยวเราก็คุยกันนะจ้าขอบคุณนะที่โทรมาเวพอหลานนะจ้าสัสดีจ้าไปไปขึ้นไปท่ายไปเรื่อยๆเด้อขึ้นออเอ้มพี่ก็ได้จ้าลูฟตมาินเด์ักินดน rufen alles เอามีแต่ลาวมื้อนี้ตกดกเว้ยยกตกดกนี่ ไปเลยเปียวมาจูดหนูกำลังเสื่อเริ่มเออทายเลยทายไปเลยเบิร์ดเลยตัวถือมังคนน้ำในแม่หล่ะหรือทายตั้งีคตัวนี้กัสซีเบิรงไปเบิดตันลากัสซีเอาหมาน้อยคือหมาใหญ่สองปีสองปีแล้วนะคะชาเ็นเวนนะคะคอยคอยอาะนั่นเห็นบอน้องน้ำไปขอไปขี่กันนะบูมมาเรียกนะบบูมมาด้วย

<icana> เป่าสิลูกเป่ามาเป่าเป่าี่เป่าาม่ช่วยาม่ช่วยขอให้แม่ตัดหนาลูกเป่าทีมันบเป่าแม่กับเป่าตัวเนาะอีกเล้ลูกอีกอีกมาจะหนู